อ้าวคุณผู้ชมค่ะวันนี้วันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด แล้วค่ะ
อืม
นับนิ้วดูซิเหลืออีกกี่วันจะถึงวันที่พวกเรานั้นมีอาการชุลมุนวุ่นวายกระสับกระส่าย
เก้าสามสิบสามเอ็ดสามวัน อ่ะงั้นก็งั้นอีกสี่วันนะเปิดวันที่หนึ่งอ่า
<laughs> วันที่หนึ่งนะคะเป็นวันแห่งความหวังของคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อต้องเตรียมฝันต้องเตรียมฝัน
ต้องเตรียมฝันหรือว่าเตรียมไปสรรหาเลขเด็ดจากที่ไหนก็ตามแต่ที่เขาว่ามันเด็ดมันดวงมันดี
ใช่ค่ะพี่เอ
นะคะแล้วก็มีศิลปินดารานักร้องอีกหลายๆท่านเนี่ยค่ะที่โอ้โหขยันหมั่นเพียรในการซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ขยันถูกรางวัลเสียจริงๆเลยนะคะทำให้หลายต่อหลายคนเนี่ยก็จับจ้องไปที่ศิลปินดารานักร้องนักแสดงหลายๆคนว่างวดนี้เขาจะซื้อเลขอะไรเผื่อฉันจะซื้อตามหนึ่งในนั้นก็คือพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเองค่ะล่าสุดเนี่ยจัดให้ดูอีกรอบหนึ่งเลยนะคะโชว์ลอตเตอรี่เลขเด็ดแล้วก็บอกเลขที่ชอบงวดนี้จัดเต็มให้แบบไม่มีกั๊กเลยคือใครอยากจะซื้อตามก็ได้เลยนะคะ มาตามนัดงวดจริงๆสำหรับพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะคะแล้วก็ดวงเฮงเสมอๆมักจะมีเลขเด็ดเลขดีเลขที่ชอบมาแชร์ให้กับแฟนๆให้พวกเราเนี่ยได้ลุ้นกันก่อนจะถึงวันลอตเตอรี่ออกรางวัลใหญ่นะคะ
ค่ะ อืม
อย่างก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ชุดใหญ่ที่นำมาให้แฟนๆได้ชมกันแต่ไม่พอแค่นั้นสำหรับงวดหนึ่งพฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้เจ้าตัวก็เอาเลขมาอวดอีกดูสิน้องมิ้น
จ้ะ อืม นี่ ซื้อแล้วเหรอ
มาเป็นแผงมาเป็นโอ้เขาซื้อ้เขาซื้อแล้ว
โอ เขาเขาต้องหาเลขเนาะเขาต้องหาเลขที่ชอบเนาะ
เขา อย่างพี่มนต์สิทธิ์ต้องใช้คำว่ากว้านซื้อ เธอน่าจะไปทุกแผงทุกตลาดที่มีแผงลอตเตอรี่ขายอยู่
<laughs> เออ ใช
แล้วก็ซื้อเลขที่ชอบในแต่ละงวดนั้นๆมานะคะ
่ ค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะล่าสุดโพสต์ภาพลอตเตอรี่ลงใน Facebook Story นะคะเป็นลอตเตอรี่ชุดละห้าใบสามใบแล้วก็สองใบไม่มีนะการซื้อใบเดี่ยวๆซื้อเป็นชุดตลอดนะคะพร้อมกับข้อความบอกว่างวดนี้รวยเลขที่ชอบ
อืม อ่า
เก้าหกหนึ่ง
อืม
เก้าหกหนึ่ง <laughs> ดิฉันเน้นให้
อ่า จดก่อน
แล้วก็มี เจ็ดสี่หนึ่ง
เออ
เจ็ดสี่หนึ่ง
อ่า
แปดห้าสอง
ค่ะ
แปดห้าสอง
อ่า
<laughs> พี่มนต์สิทธิ์บอกว่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนซื้อเรียบร้อยแล้วครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมสุดท้ายแล้วเลขที่นำมาแชร์จะได้โดนจะได้จะโดนไหมนี่ต้องรอชมกันนะแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล
อืม ค่ะ อืม ใช
หลายๆคนก็มีเลขที่โหยตามมาอย่างต่อเนื่อง
่ ค่ะ
ตามมาตลอดตามมาทุกงวด
ใช่
งวดนี้อ๋อไม่เอาดีกว่าไม่ตามแล้วเอาออกเฉย
อืม เอาแล้ว
มันมีนะแบบเนี้ย
<laughs> แล้วก็ออก บ่อยด้วย
พอพอพอไม่ตามออกเฉย
จริง หลายคนก็จะเสียดายกันไป
อืม
เอาเป็นว่านะคะ ใครที่แบบว่าชื่นชอบเกี่ยวกับตัวเลข อยากจะตามก็ไม่ว่ากัน
ก็ก็ก็ซื้อแต่ว่าซื้อให้พอแบบว่า
ตามกำลังเรา
เป็นเออ
เนาะ
ให้แบบพอพอได้ลุ้นสนุกสนุกในแต่ละงวดก็แล้วกันนะคะแต่ว่าอย่าซื้อจนแบบโอ้โห
เกิน
หนักหน่วง
อืมกะถูกแล้วเดี๋ยวถ้าฉันถูกรางวัลนับรองฉันไงฉันก็ได้กำไรอันนี้ไม่ได้อันนี้คิดผิด
ไม่มี โอ้โหแต่เปอร์เซ็นต์น่ะ
เออ
มันน้อยนิดมากนะคะก็เอาเป็นว่าซื้อตามกำลังของตัวเองก็แล้วกันอืม
พอหอมปากหอมคอให้สนุกแล้วกันเนาะสำหรับคนชอบตัวเลขนะคะ
ค่ะ